โคกอิฐ โบราณสถานแห่งการข้ามคาบสมุทร จังหวัดนราธิวาส ร่องรอยประวัติศาสตร์และความศรัทธาที่ไม่เสื่อมคลาย หมู่ที่สอง บ้านโคกไผ่ ตำบลพล่อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส เป็นที่ตั้งของโบราณสถานโคกอิฐ ที่มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบเก้า ถือเป็นร่องรอยประวัติศาสตร์ที่สำคัญแห่งหนึ่งของชุมชนโบราณและเส้นทางการข้ามคาบสมุทรแหลมมลายู ระหว่างไซบุรี เบตง ยะรัง นอกจากเป็นโบราณสถานแล้ว ที่แห่งนี้ยังเป็นจุดรวมความเชื่อมความศรัทธาของชาวบ้านเป็นอย่างยิ่ง ตำนานโคกอิฐ เดิมชาวบ้านเรียกสถานที่แห่งนี้ว่าอิฐกอง เพราะปรากฏแผ่นอิฐขนาดใหญ่วางเกลื่อนกลาด ทั้งนี้เชื่อกันว่าใต้ดินลึกลงไปมีทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองจำนวนมหาศาลซ่อนอยู่ แต่ถูกป้องกันด้วยมนตราเข้มขลังตามแบบฉบับโบราณ จึงไม่มีใครหาเจอ นอกจากนี้ โคกอิฐยังมีวิญญาณทวดทั้งสี่หรือที่ชาวบ้านเรียกโต๊ะชายอารักษ์อยู่ ประกอบด้วย ลุงดำ ลุงอิน ลุงลายและลุงเพชร โบราณสถานแห่งนี้จึงปกคลุมไปด้วยความเชื่อ ความศรัทธาเหนือธรรมชาติและความกลัวเกรง แต่ถึงกระนั้น ชาวบ้านเมื่อเดือดเนื้อร้อนใจ หรือต้องการบนบานอะไรบางอย่าง ก็มักมากราบไหว้โต๊ะชายทั้งสี่เพื่อขอพรอยู่เป็นนิจ หากใครเข้าชมโบราณสถานโคกอิฐเป็นหมู่คณะ เป็นต้องมีใครสักคนในทีมหน้าซีดเหงื่อตก อึดอัดจนไม่อยากอยู่ในบริเวณ บางคนขนลุกชัน ถึงกับเอ่ยว่า น่ากลัวที่นี่เหมือนมีวิญญาณ จริงแล้วบรรยากาศของโคกอิฐก็ชวนให้วังเวงอยู่ไม่น้อย คนที่ขี้กังวลก็อาจเกิดอาการได้ แต่เมื่อได้อ่านป้ายข้อมูลแล้ว จะถึงบางอ้อ เพราะส่วนหนึ่งข้อมูลระบุว่า ความเชื่อของคนทั่วๆไป เชื่อว่าใต้พื้นดินในบริเวณอิฐกอง ที่ลึกลงไปมีทรัพย์สมบัติซึ่งมีค่ามากมายบรรจุอยู่ในไหโบราณ และผูกตรึงไว้ด้วยสายยนต์อันหนาแน่น ตามพิธีของมอญ คือตัดศีรษะคนแล้วผลักศพให้ตกลงไปในหลุม เพื่อเป็นผีเฝ้าทรัพย์ ฉะนั้นเมื่อมีคนขุดพบไหก็จะเลื่อนไหลไปเสียที่อื่น จากข้อมูลบนป้ายประชาสัมพันธ์ระบุชื่อของผีเฝ้าทรัพย์ทั้งสี่ว่า ประกอบด้วยลุงดำ ลุงอิน ลุงลาย และลุงเพชรนั่นเอง โคกอิฐบนเส้นทางประวัติศาสตร์ จากการสำรวจของกรมศิลปากรระบุว่าโคกอิฐอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบเก้า แต่ไม่ได้ต่อเนื่องกันมีบางช่วงเงียบหายไปบ้าง สรุปเป็นภาษาชาวบ้านคือเดี๋ยวก็ร้างเดี๋ยวก็มีคนมาใช้งานสลับกันไป เพราะมีโบราณวัตถุต่างยุคต่างสมัยมากมาย เช่น พระพุทธรูปสำริด อิฐจารึกอักษรมอญ เครื่องถ้วยจากจีนสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือ ซ่งใต้ หยวนและชิง เป็นต้น โดยหลักฐานที่ว่ามีดังนี้ มีการนำตัวอย่างอิฐไปตรวจค่าอายุทางวิทยาศาสตร์ด้วยวิธีเรืองแสงความร้อน ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่ามีอายุประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ปี พบพระพุทธรูปพระโพธิสัตว์สำริดอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบห้า ชิ้นส่วนเครื่องถ้วยจีนสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือนั้น อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ส่วนสมัยราชวงศ์ซ่งใต้อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด อิฐที่ขุดพบมีจารึกอักษรกวิ ภาษาสันสกฤตกำหนดอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด เครื่องถ้วยจีนสมัยราชวงศ์หยวนอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า เครื่องถ้วยจีนสมัยราชวงศ์ชิงอายุราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า นอกจากนี้ยังขุดเจอเสากระโดงเรือ สมอเรือและเปลือกหอยทะเลจึงเชื่อว่าบริเวณนี้เคยเป็นทะเลมาก่อน สุดท้ายล่าสุดกรมศิลปากรได้ขุดค้นโคกอิฐอีกครั้งเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบเครื่องถ้วยโบราณที่อายุกว่า เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ปี แต่ยังต้องศึกษาต่อไป คืบหน้าอย่างไร จะนำมาเล่ากันต่อในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ หากถูกใจ ได้โปรด กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ